ครับ <coughs> มื้อนี้กับสวัสดี FC ยามมื้อเช้านะครับ เช้าวันที่ 14 นะครับ วันศุกร์ที่ 14 กรกฎาคม 2566 นะครับเด้อ รอบนี้ครับมาตามต่อกับลาวพัฒนานะครับของ ปู่โคราชนะครับ ปู่โคราชมาแล้วครับ เพิ่นส่งตัวเลขมาให้แล้วครับของปู่โคราช <coughs> ก่อนเฮาสิไปเบิ่งตัวเลขของปู่โคราชนะครับ เราก็มาเบิ่งผลหวยลาวออกรอบที่แล้วนะครับ วันที่ 12 นะครับ รอบวันพุธที่ผ่านมานะครับ 891 034 ครับ เลขท้าย 3 ตัวกับ034ด้วยครับเด้อ ส่วนเลขล่างกับ10ครับ ครับก็เข้าไปเบิ่งผลงานของปู่โคราชรอบที่แล้วนะครับ รอบที่แล้วของปู่โคราช บ่สบายครับเป็นหวัดพี่น้อง <coughs> เปิดแอร์ไว้ เมื่อคืนอากาศมันเอาบัดนี้มาลืมห่มผ้าห่มครับเปิดแอร์ไว้หลับ เมื่อมาเป็นหวัดต้นเลย <coughs> เสียงเนอเลยครับ <coughs> ครับก็ลาวพัฒนาปู่โคราชของงวดที่แล้วนะครับของวันพุธที่ผ่านมาครับ สูตรบนของปู่โคราชนะครับ <coughs> วิ่ง3ครับวิ่งรูด3 <coughs> วิ่งรูด3แล้วก็สุดจับคู่36 37 38นะครับ46 47 48 56 57 58นะครับ ผลหวยเล่าออก วิ่ง3ครับ เข่าบนนะครับของปู่โคราช <coughs> วิ่ง3เข้าสูตรบนบนเด่นให้พร้อมนะครับเด้อของปู่โคราช ส่วนล่างนะครับวิ่งรูดที่0นะครับ จับคู่ก็มี80 90 00นะครับ81 91 01ครับของปู่โคราช ครับก็ <coughs> รอบนี้นะครับของปู่โคราชก็ เข้าที่01นะครับแต่ว่าเลขออก10มันออก10นะครับเด้อ ออกตัวกลับนะครับเข้าตัวกลับ ครับคู่สุดท้ายกับ82 92 02ครับก็ เขาเทิงเรียกวิ่งนะครับของปู่โคราช เขาเทิงชุดจับคู่นะครับแต่ว่าออกตัวกลับ ครับรอบนี้เราก็มาตามต่อของปู่โคราชอีกครับ บ่สบายครับ <coughs> วันศุกร์นะครับ ที่ 14 กค 66 <coughs> ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ปู่โคราช สูตรบนนะครับ สูตรบนวิ่งลูดนะครับ เอาสูตรบนก่อนครับ สูตรบน วิ่ง 7 ตัวเดียวนะครับ จับคู่ครับ 5 9 6 9 7 9 ครับ 50 60 70 51 61 71 ครับของปู่โคราชรอบนี้นะครับ ครับเราจะค่อยไปเบิ่งตัวเน้นนำกันนะครับเอาสูตรล่างก่อนครับ สูตรล่าง สูตรล่างนะครับ วิ่งลูดนะครับ วิ่ง 8 ครับ จับคู่ 5 6 6 6 7 6 57 67 77นะครับ58 68 78นะครับ ครับ สูตรบนของปู่โคราชนะครับเด้อสูตรบนรอบนี้ก็มา วิ่ง7นะครับเด้อพี่น้อง ของปู่โคราชวิ่ง7นะครับ แล้วก็ ชุดเด่นของปู่โคราชนะครับ มี79ครับ70เป็นวิ่ง7นะครับเด้อ71ครับ ครับ สูตรบนบัดนี้มาสูตรล่างครับ วิ่งที่8นะครับเด่น8ล่างเด่น8นะครับ สูตรเด่น8นะครับก็มีอยู่58นะครับ68 78ครับ สังเกตเบื้องเลขวิ่งนะครับให้ดีนะครับของปู่โคราช <coughs> รอบที่แล้วนะครับของปู่โคราชก็ <coughs> แม่นนะครับ <coughs> เลขวิ่งบนวิ่งล่างของปู่ครับเขาเบิดทุกตัวนะครับ ครับรอบนี้ก็ให้ FC เฮาแคปหน้าจอก่อนครับ ครับก็รอบนี้ก็ขอให้ FC ของเซียนนาดีนะครับทุกท่านรอบนี้นะครับให้มีโชคมีหมานเด้อพี่น้องให้ได้ขึ้นมาหวยลาว ครับรอบนี้เซียนนาดีบ่ได้ไป สรุปโค้งสุดท้ายนำสามอาจารย์นะครับเพราะว่าติดธุระครับได้เข้าอำเภอครับมื้อนี้ก็เลยบ่ ได้ไปอีกอย่างหนึ่งก็บ่สบายนำครับ เป็นหวัดครับย้านเอาหวัดไปติดหมู่ ครับ <coughs> ครับท้ายนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องเฮาสุผู้สุคนนะครับมีโชคมีหมานไปนำกันสุผู้สุคนให้อยู่ดีมีแรงนะครับเด้อสุขภาพแข็งแรง เดินทางไปไสมาไสก็ปลอดภัยนะครับเด้อ ครับคลิปนี้ เซียนนาดีก็ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ